สวัสดียามบ่ายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมขบวนรถธรรมดาที่ 207 นะครับผมต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์นะครับผม วันนี้ได้เป็นรถจาก Alsthom นะครับผม อากาศวันนี้นะครับก็ไม่มีฝนนะครับผมสำหรับช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็แดดออกนะครับผม เป็น Alsthom เครื่องพิวสติ๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอชมกันนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับผม ก็ค่อยๆเคลื่อนมานะครับ มันนะครับ เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เร่งเลยครับ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามานะครับผม เข้ามาแบบช้าๆนะครับ Alsthom หมายเลข 4211 นะครับผม มาแล้วครับ ก็5ตู้สั้นๆนะครับผม ปิดท้ายด้วยบชส1131นะครับผม เข้าจอดสถานีหลักสี่นะครับ ขบวนรถก็ตามเวลาดีนะครับผม ตามกำหนดต้องเข้าสถานีหลักสี่ 14:48 น.นะครับผม เข้าจอดแล้วครับ ขบวน 207 นะครับส่วนมากก็จะตามเวลานะครับ จะเข้าสถานีหลักสี่เวลา 14:48 หรือ 49 นาทีนั่นเองนะครับผม